ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า การฉลองคริสต์มาสก็ใกล้เข้ามา และพอได้บอกว่าสิ่งที่ทำง่ายก็คือทำอะไรภายนอกง่ายมาก แต่ภายในนั้นพี่น้องต้องมีเวลาจริงๆ จะเป็นการไปพบกับพระองค์ในศีลมหาสนิทบ้าง พบกับพระองค์ในคำภาวนาบ้าง พบกับพระองค์ในการอ่านพระวาจาบ้าง วันนี้ บทอ่านที่หนึ่งนั้นจากหนังสือ เพลงซามูเอลนะครับ มันเป็นเพลงที่พูดถึงว่าฟังซิ เสียงที่รักของดิฉัน เขากำลังมา กำลังกระโดดอยู่บนภูเขากำลังกระโดดข้ามเนินเขา มันเป็นภาพที่ ทำให้เรามองเห็นว่า พระเป็นเจ้า กำลังแสดงพระองค์เหมือนกับมนุษย์ ก็คือพระองค์จะมาพบกับมนุษย์ ที่เป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักมากที่สุดในบรรดาสิ่งสร้างทั้งหลายเนี่ย ถ้าอยากจะเห็นภาพมากกว่านั้นก็คือพ่ออยากจะให้เดินให้พวกเราดูว่าในเวลาที่มีคนรักกันสองคนในภาพยนตร์เนี่ย ก็จะมีปัญหามากมายหลายอย่างในที่สุดมักจะลงเอยด้วยการพบปะกันแบบ happy ending ก็คือการจบด้วยดีนี่นะครับ คือ ต่างฝ่ายต่างเข้าหากันด้วยความสุข มีการมาพบปะกันแล้วก็โอบกอดกัน ในภาพนี้ที่ชาวยิวพยายามที่จะอธิบายให้เห็น ก็คือพระเป็นเจ้านั้นมาพบกับมนุษย์ที่พระองค์ทรงรักมาก และมนุษย์นั้นก็จะ มาพบกับพระองค์และสวมกอดกับพระองค์ นี่เป็นภาพที่พระคัมภีร์ฉายว่าสักวันหนึ่งในวันคริสต์มาสนั่นแหละที่พระเป็นเจ้าจะมาโอบกอดมนุษย์ทุกคนและมนุษย์ทุกคนก็สามารถโอบกอดพระองค์มาในรูปแบบของเด็กที่พวกเราพากันไปจูบไปไหว้พระองค์ที่ทำเลี้ยงสัตว์และบอกกับลูกหลานว่าลูกเอ้ยนี่แหละคือพระเป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะเนี่ย พระองค์รักเราจริงๆถึงมาเกิดเหมือนเราและเพื่อจะทำให้เราทุกคนนั้นเป็นลูกของพระบิดา นี่แหละครับคือ ฉากที่ กำลังจะเตรียมพวกเราให้มาพบกับพระเยซูเจ้าในถ้ำเลี้ยงสัตว์ ส่วนในพระวรสารนั้น ก็พูดถึงแม่พระไปเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ เมื่อไปพบกันแล้ว กำลังทักทายกันอยู่บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมร้องเสียงดังว่าเธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นโดยความยินดี เธอเป็นผู้มีบุญที่เชื่อว่าพระวาจาของพระเป็นเจ้าตรัสแก่เธอนั้น เป็นจริงขึ้นมาแล้ว ครับวันนี้เป็นวันที่ 21 และพวกเรากำลังจะเดินเข้าไปสู่ วันฉลองที่สำคัญคือการบังเกิดขององค์พระเยซูเจ้า ชั่วขณะของการโลดเต้นยินดีของเด็กอยู่ในครรภ์ของนางเอลิซาเบธนั้นทำให้เราเข้าใจถึงความหมายของวันนี้ ท่าน ประกาศกมาลาคี ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่มานั้นประชากรทั้งหลายจะโลดเต้นยินดี เหมือนกับลูกวัว ที่ ถูกปล่อยออกมาจากคอกวัว พี่น้องไปสังเกตดูเวลาที่ ตอนเช้ามาปล่อยวัวออกไปกินหญ้านี่นะครับไอ้ลูกวัวนี่จะไปกระโดดด้วยความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็เป็นภาพที่มาลาคีฉายให้เห็น ว่าเนี่ยก็คือความชื่นชมยินดีที่แท้จริง นะครับ แล้วก็ ในบทเพลงสดุดีที่114นั้น เราก็พูดถึงว่า เนินเขาเนี่ยก็จะกระโดดโลดเต้น เหมือนกับกวาง ทั้งนี้ก็เพราะว่านี่คือการแสดงความชื่นชมยินดี ที่ เปรียบได้กับ นักบุญ จอห์นที่อยู่ในครรภ์ของนางเอลิซาเบธเมื่อได้พบกับองค์พระเยซูเจ้า มันเป็น ฉากที่พวกเรามองเห็นได้ชัดเลยว่าการที่ นักบุญ จอห์นบัพติสต์อยู่ในครรภ์ของนางเอลิซาเบธนั้น ได้ ยอมรับว่าองค์พระเยซูเจ้านั้นเป็นพระเป็นเจ้าของตัวเองและตัวเองก็มีความชื่นชมยินดีที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มันทำให้เราเห็นภาพเมื่อ นักบุญเปโตร นักบุญ ยาโกโบหรือว่านักบุญยากอบเนี่ยแล้วก็จอห์น ได้ เวลาที่ได้ ละทิ้งทุกอย่างและเดินตามพระเยซูเจ้านั้นเขามีความชื่นชมยินดีแล้วก็เวลาที่พระเยซูเจ้าได้ตาย บรรดาทหารที่อยู่แถวๆนั้น ก็ ที่จะจับพระองค์เนี่ย ก็ ล้มลง เพราะว่า ยอมรับว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นพระเป็นเจ้า นักบุญเปาโลเองก็ยัง เวลาที่พระเยซูเจ้าประจักษ์มาให้เขาล้มลงกับพื้นเหมือนกัน นี่ก็คือท่าที ที่แสดงออกถึง ใครคนหนึ่งที่จะพบกับพระผู้ไถ่ จะพบอย่างไรถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาสำหรับพระองค์แต่มีเวลาสำหรับดูละครดูหนังดูทุกเรื่องพูดกับใครก็ได้แต่ยกเว้นกับพระเป็นเจ้าเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะมีความชื่นชมยินดีจริงไหมครับฉะนั้นก็ขอให้คริสต์มาสปีนี้นั้นได้นำให้เรามาพบกับองค์พระเยซูเจ้าและเดินไปกับพระองค์ทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์